สายชาร์จนะครับ เบอร์10ออกมานะครับ
200คนตาบอดบ่นวดให้ เด็กคนพิการ
ทางสายตา
ใส่แหวนนะครับ เห็นไหมเจ้า
เห็นอยู่เห็นอยู่
เดี๋ยวนะ
เห็นแค่นี้แหละ
แจก็จะหล่น แคบจังหวะ
คาดตัวเนี่ยสปอตไลท์นะ ใช่ทนความร้อนนะ
ในเครื่องตัวอะไรพ่อเหมือนขี้หนู
โอ้ยต้องวิจารณ์มากตั้งนี่ เดี๋ยวเตรียมล้างเลยเนี่ย
ล้างอะไร
ล้างรถไง
บ้า
จะบ้าเลย
ซื้อน้ำมันเบนซินน้ำมาล้าง เอาลมเป่าใส่ปั๊มลมเป่า น้ำมันเบนซินกัด
เหม็น
ปิดจมูกแล้วก็ ปั๊มลมใส่ตู้ ตะกี้ล้างเลย
ยากเลยน้ำเทสาด <laughs> แล้วก็ปิดฝากระโปรง
แต่นี่นะ นี่ยังโม่มากไทยนี่โอ้ย
หาอยู่
นี่
ขันเร็ว
มีอย่างเหรอนี่มันคือว่ามีน็อต มีแต่หูกับหูซ้ำหู เป็นซีบ่
เป็นเสน่ห์ ขันยากนะ
ไปเห็นอยู่โรงงานบริษัทนิสสันเนาะเขาประกอบเบิดเดียวอะ ปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังส่งกูไปตั้งนั่นนะพากันไปตั้งเครื่องจักรตัวปั๊มเมตรทั้งฝาข้าง ตึงต่อ สุ่มประกอบกับประกอบ สุ่มยกเครื่องก็ยกเครื่องใส่สุ่ม
เราเห็นไหมต้า
สร้างเสื่อมก็เสื่อมคงจัก
เอาเห็นช่างทำก็พอ
เห็นให้ตรงงานที่ทำนี่
นี่ไงก็เห็นอยู่นี่ไง
มึงถ่ายนี่ไปดูซะหน่อยฮะกลับหัวกลับหางนั่นข้างนั่น ได้กัน
เมื่อนี้พวกเบิ่งเป็นยังไง
เขา
ส่ง ว่าผ่านมาเทห้าเนาะ
โอ้ สาย ช็อตลงนี่โอ้
เทห้า ส่วนเทห้า พักกำลังพุทธไปอยู่ถึง โบราณ ประตูนั่นเราเลี้ยงนกเนาะ
สายมันบี้แล้วมันไงวะเนี่ย แบบทางปลามันนะโอเค
สังเกต
โอเคแล้วเก็ต
มันเป็นน้ำไดสตาร์ทไปดิ
ใส่ขั้วแบต
น่าจะ ลองสตาร์ทดูอีกทีนะ
ก็บันไดเสร็จแล้ว บันไดไปไกลๆซื้อมาบันไดใส่กูเลือก
โดนซิล
มาทีแล้ว บอกไอ้ซื้อเพิ่ม ลองสตาร์ทเครื่องดูอีกทีนะครับเดี๋ยววัดว่าชาร์จหรือยังนะครับเดี๋ยวชาร์จ
โดนซิล ตำรวจซิลเอา
เดี๋ยวเราซ่อม
ระวังรถผมสีถลอก
นั่นบอกรถ
83,000
เนี่ยน้อยๆเนี่ย
อ้า จะได้เว้ย
สตาร์ทติดแล้วแต่
เออโอ้โห
เอ๊ะ
เนี่ยผ่อนเท่ารถกระบะอะไร3,700กว่า
ไฟโชว์ยัง
ใช่ไหม
หลังจากต่อเสร็จแล้วนะครับตรง ไฟแบตจะโชว์นะครับ
เออแบบโชว์อ๋อแดงก่ำเลย
โชว์ว่าแบตเตอรี่อ่อนนะครับ
ฮะ
ตอนนี้ ปั๊มน้ำมันอัลต้าไป
เออเหยียบตีน โอ้โห ครับแยกแยกแยก
ปั๊มน้ำมันหน่อย เดี๋ยว
มันไม่ไล่กูมั่ง
เมย์จับซะดิเมย์
นะ
จับไว้จับไว้
เอาไปถึงรถจัดกูบอก
ไม่ช็อตโอ้ไฟแบตนะเนี่ย
บอ ครับ ต่อไปก็จะวัดแอมป์ต้าสายนี่
เออ
ก็ลบนะครับก็ลบ
เอาไม่ขันออกก่อนนะ
เดี๋ยวขายลองคีบก่อนดิ คีบก่อนนะครับ
วัดแอมก่อน
ขันเบอร์13นะครับ ต้องออกเร็วเข้าเร็วนะครับ เดี๋ยวรถจะดับนะครับ ขึ้นไหม
เร่งคันเร่งเลย
โอ้ยไม่ขึ้นนะต้า
ไม่ขึ้นอันนี้ตายเปล่า อ่ะ อันนี้ตายเปล่า มันไม่กระดิกเลยอันนี้ตายเปล่า อ่ะ
ไปโชว์แล้วนะทำไม ไดชาร์จออกมาเนี่ยนะครับ ต้องวัดตรงนี้แล้ว
ไอ้นี่มันตายเปล่า
มันเลยชาร์จไม่ขึ้นนะ
เดี๋ยวดูสิ ดับดับ
หยุดภาพก่อนหยุดภาพก่อน
เลิก
แล้วก็วัดไฟตรงตัวชาร์จนะครับ เราขึ้นขึ้นลงลง ลองเร่งคันเร่งนะ คันเร่งก็ เดี๋ยวภาพกัน